محرم سلام قدم رنج کردی به روی چشام، پیرن مشکیم و دوخت زهرا برام، جوونیم و میدم بشم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالمصيبة الحسين عليه السلام อัลฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอความจำเริญความสันติสุขพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ตลอดจนวงวานลูกหลานอะห์ลุลบัยต์ผู้บริสุทธิ์ยิ่งของท่าน และเช่นเดียวกันครับขอความสลามัตความเราะห์มัตความโปรดปรานจากเออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่ เราท่าน พี่น้องผู้ศรัทธามุฮิบบีนผู้ที่มอบความรักให้กับ อะห์ลุลบัยต์ลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม เรายังอยู่ใน เดือนมุฮัรรอมอัลฮารอม ซึ่ง เป็นเดือนแห่งการ แสดง ความรักอาลัยรักให้กับหลานสุดที่รักของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนั่นก็คือท่านอบับดิลลาห์อัลฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ซึ่งใน อี พี อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้กล่าวถึงเรื่องของความรักที่มีต่ออะห์ลุลเบตนะครับว่า มีเฉพาะชีอะห์เท่านั้นนะครับที่เมื่อถึงเดือนมุฮัรรอมอัลฮารอมก็เขาได้มา ร่วมกันนะครับจัดมัจลิส กล่าวถึงเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่ได้เกิดขึ้นกับหลานสุดที่รักของท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนะครับในพื้นแผ่นดินการบาลา ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักอาลัยรักตามคำ กล่าวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านได้กล่าวว่าท่านไม่ได้ขอรางวัลใดๆนะครับในการเผยแผ่ศาสนานะครับนอกจากให้มีความรักอาลัยรักให้กับ กุรบานะครับญาติผู้ใกล้ชิดลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมฉะนั้นนะครับในเดือนมุฮัรรอมอัลฮารอมจึงเป็นเดือนที่ เราผู้ที่มีความรักมุฮิบบินให้กับอะห์ลุลเบตนั้นได้แสดงถึงความรักนะครับตอบรับคำ ขอนี้ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม โดยผ่านเรื่องราวของท่านอาบาอับดิลลาห์ฮุเซนอะลัยฮิสสลามแต่สำหรับวันนี้ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของความรัก ซึ่งความรักนี้เป็นความรักที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ขอจากอุมมัตประชาชาติของท่านนะครับให้เป็นรางวัลสำหรับการเผยแผ่ศาสนาของท่าน จึงมีคำถามนะครับเกิดขึ้นในตรงนี้ว่า ทำไมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับจึง ขอรางวัลนี้จากอุมมัตจากประชาชาติของท่าน หรือกล่าวอีกได้ว่านะครับว่า เหล่าบรรดาศาสดาทั้งหมดนะครับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรง ส่งลงมาเพื่อที่จะประกาศศาสนาของพระองค์นะครับเพื่อที่จะชี้นำฮิดายัตมนุษยชาติเข้าสู่หนทางของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเราจึงได้ว่า พวกท่านเหล่านั้นมิได้ขอรางวัลนะครับใดๆจากการเผยแผ่ศาสนา ต่างก็กล่าวว่าอินอัจริยะอินอัจริยะนะครับอิลลาอะลัลลอฮ์นะครับ รางวัลทั้งหมดนั้นนะครับของ เหล่าบรรดาศาสดาที่ได้ ถูกส่งลงมาเพื่อประกาศศาสนานั้นอยู่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ทรงอนุญาตนะทรงอนุมัติให้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ขอรางวัลนะครับในการเผยแผ่ศาสนานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ทำการเผยแผ่ศาสนา ซึ่งมีเพียงท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็รางวัลที่ท่านได้ขอนะครับนั่นก็คือการมอบความรักให้กับลูกหลานของท่าน ฉะนั้นนี่คือหนึ่งในในความพิเศษนะครับที่มีให้กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเราเห็นว่ามีหลายๆกรณีที่เป็นกรณีพิเศษสำหรับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นการบ่งบอกถึง ความยิ่งใหญ่นะครับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างในในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยถ้าเราเห็นว่า ด้วย การที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงให้ เกียรติแก่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงเรียกนะครับขานนะครับเรียกขานท่านศาสดามุฮัมมัดด้วยกับ นามของท่าน ไม่มีโองการไหนที่พระองค์ทรง กล่าวนะครับเรียกท่านว่ายามุฮัมมัด แต่สำหรับศาสดาท่านอื่นๆเนี่ยในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพระองค์ จะทรงเรียกว่ายามูซา ยาอีซา ยานูห์ ยาอิบรอฮีม แต่สำหรับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ เรียกขานด้วยกับฐาน ฐานะของท่าน ตำแหน่งของท่านนั่นก็คือ ยานบี ยาอายุฮัรรอซูลนะโอ้ศาสดานะครับโอ้ศาสนาทูตซึ่งเป็นการให้เกียรติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็เป็นหนึ่งในความพิเศษนะครับที่พระองค์ทรงมีให้ เฉพาะกับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็หนึ่งในอีกหนึ่งในความพิเศษนะครับที่มีให้เฉพาะกับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือเรื่องของการที่ท่านได้ ขอรางวัลนะครับจากการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยจากอุมมัตของท่านนะครับซึ่งการขอรางวัลอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการขอรางวัลที่เป็นอามิสินจ้างนะครับที่เป็นวัตถุนะแต่เป็นการขอให้ประชาชาติของท่านเนี่ยมอบความรักอาลัยรักให้กับลูกหลานของท่านนะครับนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราเห็นว่า มีอยู่ อีกโองการหนึ่งนะครับที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ ได้ขอเหมือนกันนะครับได้ขอจากอุมมัตของท่านนะครับโดย ได้ กล่าวว่าท่านรอซูลได้ดำรัสนะครับว่าในซึ่งอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ได้กล่าวว่ากุลมาอัสอัลกุมอะลัยฮิมินอัจริน อิลลามันชาอะอัยยัตคิซะอิลาร็อบบิฮิซะบีลา จงประกาศออกไปโอ้มุฮัมมัด อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชามานะครับให้ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศออกไปนะครับว่า มาอัสอัลุกุมอะลัยฮิมินอัจรินฉันไม่ได้ขอรางวัลใดๆนะครับในการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยอิลลานอกเสียจากว่านะครับมันชาอะอัยยัตคิซะอิลาร็อบบิฮิ ซะบีลานอกเสียจากว่าเว้นแต่ว่าผู้ใดประสงค์ ก็ให้เขานั้นยึดเป็นแนวทางนะครับไปสู่ พระผู้พิบาลนะครับของเขา นี่คือโองการหนึ่งที่ท่านรอซูลได้ขอนะครับเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเรานำโองการนี้เนี่ยมาเทียบกับโองการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอจากประชาชาติของท่านว่ากุลลาอัสอัลุกุมอะลัยฮิอัจรัน อิลลัลมะวัดดะตะฟิลกุรบาไม่ได้ขอรางวัลใดๆเลยในการเผยแผ่ศาสนาอิลลานะครับ จากสองโองการนี้เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันนั้นก็คือใช้คำว่าอิลลาเหมือนกันก็คือเป็นกรณียกเว้นหรือว่าให้ความหมายว่านอกเสียจากเว้นแต่ว่า ให้มอบความรักนะครับให้กับกุรบาญาติสนิทญาติใกล้ชิดนะครับให้กับอาลุลเบตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ฉะนั้น เมื่อ สิ่งที่ถูกยกเว้นนะครับก็คือหลังที่มาจาก คำว่าอิลลาเนี่ย ซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลได้ขอเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเมื่อท่านรอซูลได้ขอเนี่ย แสดงว่าหลังจากสิ่งที่มาหลังจากคำว่าอิลลาเนี่ยเว้นแต่จะต้องเป็นสิ่งเดียวกัน จะต้องให้ความหมายเดียวกัน เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ให้ความหมายของตะนากุสมีความย้อนแย้งกันนะครับเช่นถ้าเรากล่าวว่า วันนี้ไม่มีใครมาโรงเรียนเลย นอกเสียจากฮัสซัน ใช่ไหมครับ แล้วมาอีกทีหนึ่งเรากล่าวว่าวันนี้ไม่มีใครมาโรงเรียนเลยนอกจาก ฮุเซนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งกันฉะนั้น สองโองการนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ขอนะครับแล้วก็ได้ยกเว้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่ง โองการที่พระองค์ที่ท่านรอซูลได้ขอว่าเว้นฉันไม่ได้ขอค่าจ้างหรือว่ารางวัลใดๆนะครับจากพวกท่านจากอุมมัตในการเผยแพร่ศาสนาเนี่ยเว้นแต่อิลลามันชาอะอัยยัตตะคิซะอิลาร็อบบีฮิซซาบีลาเว้นแต่ว่าผู้ใดประสงค์ก็ให้เขายึดนะครับยึดเป็น ทางนำเป็นแนวทางในการมุ่งสู่พระเจ้าของเขา ฉะนั้นสองโองการนี้เนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันนั่นก็คือว่าการยึดมั่น การมอบความรักให้กับลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นการนำไปสู่หนทางนะครับอิลาร็อบบิฮิซซาบีลาเป็นการนำไปสู่หนทางของพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมนะครับได้ขอไว้ การที่เรามอบความรักแสดงความรักให้กับอะห์ลุลเบตลูกหลานของท่านนั้น ก็เท่ากับเป็นการนำไปสู่หนทางของพระผู้เป็นเจ้าของพระผู้บิบาลนะครับนั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งหนึ่งประเด็น อีกประเด็นหนึ่งนั้นก็นั่นก็คือว่า ใน เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ขอนะครับ รางวัลนะครับจากอุมมัตของท่านเนี่ยจากประชาชาติของท่าน แน่นอนที่สุดว่า จะต้องเป็นการขอที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงในยุคใดยุคหนึ่ง เพราะว่าริซาลัตและก็สารและก็การเผยแพร่ศาสนาการประกาศศาสนาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นย่อมมีไปจนถึงวันกิยามะฮ์จะต้องต่อเนื่อง ไปจนถึงวันกิยามะฮ์ฉะนั้นคำขอนี้ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะต้อง ดำเนินต่อไปต่อเนื่องไปตราบจนถึงวันกิยามะฮ์เช่นเดียวกันนี่หนึ่งประเด็น และประเด็นที่สองนั่นก็คือการที่ท่านได้ขอให้เรามอบความรักให้กับกุรบาญาติสนิทญาติใกล้ชิดให้กับอาลุลเบตของท่านเนี่ย ก็จะต้องมีผู้ที่เราจะต้องมอบความรักให้กับพวกเขาเหล่านั้นตราบจนถึงวันกิยามะฮ์ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นไปไม่ได้ที่คำสั่งอันนี้จะมีเฉพาะใน ช่วงต้นของอิสลามแล้วก็บัญชานี้ก็ไม่ได้หมายรวมถึงประชาชาติอุมมัตหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าสารของท่านริซาลัตของท่านฮิดายัตของท่านนั้นย่อมมีตราบจนถึงวันกิยามะฮ์แล้วก็เช่นเดียวกันกุรบาญาติสนิทอะห์ลุลเบตของท่านที่ท่านรอซูลได้ขอให้เรามอบความรักให้กับพวกท่านเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องมีอยู่ตราบจนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันที่เราจะต้อง ในฐานะอุมมัตของท่านเนี่ยจะมอบความรักให้กับ พวกท่านเหล่านั้นนะครับนี่คือประเด็นนะครับที่ที่น่าสนใจในในสองโองการนี้ซึ่งมันก็มีรายละเอียดอีกนะครับในสองโองการนี้ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้กล่าวกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอพรวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในช่วงเดือนมุฮัรรอมอันฮารอม ให้เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติตน นะครับ มุ่งสู่การมีศรัทธาที่มั่นคงต่อพระผู้เป็นเจ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นผู้หนึ่ง ในฐานะผู้ที่มีความรักอย่างแท้จริงนะครับต่อท่านอาบับดิลลัลฮุเซนอะลัยฮิสสลามแล้วก็อะห์ลุลเบตลูกหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมอุดมการณ์ของท่านอาบาบดิลลัลฮุเซนอะลัยฮิสสลามแล้วก็ทวงหนี้เลือดนี้ร่วมกับท่านอิหม่ามแห่งยุคสมัยท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลุลลอฮุตะอาลาฟะรญะฮุชชะรีฟ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์